นี่พระท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเอาบาตรมาล้างครับผม ล้างแล้วก็ทำการเช็ดบาตร ตามแบบฉบับของวัดป่าครับ นี่ก็จะเป็นที่ล้างบาตร มี ยางรอง สำหรับรองก้นบาตร ไม่ให้บาตรกระทบกับพื้นแข็งครับ ป้องกันการเสียหาย เรามาดูวิธีเช็ดบาตร หลังจากที่ฉันเสร็จแล้วนะครับ ล้างบาตร ให้สะอาดด้วย น้ำยา ให้หมดจดแล้วก็นำมาเช็ดด้วยผ้า ให้แห้งสนิทแล้วก็จากนั้นก็จะผึ่งแดดนะครับ ใส่ถลกผึ่งแดด แล้วก็เก็บ อันนี้จะเป็นกาน้ำ สำหรับ พระเณร ฉันภัตตาหารตอนเช้านะครับ มีกาน้ำมีกระโถน มีบาตรที่ใส่ถลกเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมที่จะเก็บนะครับ เดินทางกลับกุฏิ นี้ศาลาฉันภัตตาหาร ฉันเสร็จแล้วก็จะ ทำความสะอาดปัดกวาด ให้สะอาดเรียบร้อย ไม้กวาดนี่จะเป็นไม้กวาด ที่ถักใช้เองแบบฉบับของวัดป่าครับ ก็จะเป็นด้ามยาว กวาดง่ายกวาดไวครับ ทนทาน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำไม้กวาด ไม้กวาดของวัดป่าแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม วิถีแบบวัดป่า อาจารย์ที่เป็นองค์แรกเพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับ
อันไหนครับ
อาจารย์หยังครับที่เพิ่นนั่งองค์แรกไหมครับ
หลวงปู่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  โอ้ยจำชื่อมันบ่ได้คือกัน
บ่
เพราะว่าส่วนหลายเอิ้นแต่หลวงปู่
โอ้ครับ อันนี้เช็ดบาตรเสร็จแล้ว ใส่ถลกนะครับ ใส่ถลกปิดฝาแล้วก็ ไปผึ่งที่กุฏิครับ ดูวิธีการใส่ถลกบาตร อันนี้ถลกทิศน่าจะเป็นถลกทิศเตยเย็บบ่ครับนี่
แม่นแล้วครับ
โอ้ ผาโคนิกา เบิ่งแล้วจำฝีมือเจ้าของได้นะครับ แต่นั่นน่าจะบ่แม่น
โอ้ ของหลวงปู่
เออนั่นบ่แม่น อาจารย์ฤทธิ์เพิ่นบ่ลงฉันเลยเนาะครับ
บ่ ลงแต่ศีลใหญ่
โอ้
ศีล15ค่ำ
โอ้15มื้อฉันเทื่อหนึ่ง
แม่นแล้วครับ
โอ้ ในพรรษา ทำความเพียรอย่าง อุกฤษ พระอาจารย์เจ้าวาดนะครับ ฉันภัตตาหาร15วันฉันครั้งหนึ่งครับ กิจวัตรข้อวัดของวัดป่าก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น ข้อวัดปฏิบัตินะครับ ผ้าเช็ดบาตรอะไรเนี่ยก็ เอาไปตากที่กุฏินะครับผม เพราะว่าจากศาลาไปกุฏิก็ ไกลพอสมควรครับต้องขึ้นเขาไปข้างบน อันนี้บาตร2ใบนะครับที่พระท่าน อุปถากหลวงปู่นะครับ ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่มีพรรษา เยอะเยอะแล้วนะครับก็จะ มีการอุปถาก ตาม ประเพณี วิถีแบบวัดป่าครับต้องอุปถากดูแลครูบาอาจารย์ ครับหลังจากกวาดศาลาเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำการถูอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยไม้ถูพื้นขนาดใหญ่ ที่นี่ครับวัดป่าภูมะตูม บ้านโคกง ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บรรยากาศดีมากช่วงนี้ครับช่วงเช้า อันนี้ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้วันพระนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีการสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนา อันนี้น่าจะเป็นขาบาทไม้แก่นขาม ดูแล้วเป็นคู่แฝดเลยนะสองใบนี้ อันนี้จะเป็นล้อเลื่อนสำหรับ เลื่อนภัตตาหารตอนเช้าที่พระท่านตักอาหารใส่บาตรนะครับแต่ก็ได้ใช้ล้อเลื่อน วันนี้ครับผมทิดเต้ยนะครับก็มีสาระดีๆนะครับมาให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตแบบวัดป่าในช่วงเช้านะครับ หลังจากฉันภัตตาหาร อันนี้จะเป็นโรงครัวครับโรงครัวสำหรับ ให้ญาติโยมประกอบอาหาร แล้วก็จัดอาหารถวายพระ เมื่อญาติโยมรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะช่วยกัน ล้างถ้วยล้างชาม แล้วก็นำมาเช็ดทำความสะอาด ให้สะอาดเรียบร้อย เป็นวิถีชีวิตหมู่บ้านของชาวผู้ไทย กาฬสินธุ์